Kids Planet The Mall Group แหล่งรวมสินค้าและบริการสำหรับคุณแม่และเด็ก จัดงาน Kids Planet Baby and Kids Fair ที่นำสินค้าสำหรับคุณแม่และคุณลูกจัดเต็มทุกคอลเลกชันและครบครันที่สุดแห่งปี มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดคุ้มกับสินค้าเสื้อผ้าของคุณแม่ คุณลูก และของเล่นเด็กลดสูงสุด 50% สิทธิพิเศษเฉพาะลูกค้า Top Spenders ที่มียอดซื้อสูงสุดตลอดรายการ
ต้องบอกว่าปีหนึ่งนะคะ เราจะมีกิจกรรมให้น้องๆ หนูๆ นะคะ มาร่วมกิจกรรมที่ Kids Planet นะคะ อย่างปีนี้ค่ะ เราจัดงาน Kids Planet Baby and Fair เพื่อที่ให้คุณแม่แล้วก็คุณลูกนะคะ ได้มามีกิจกรรมร่วมกันค่ะ ในงานเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยมีสินค้านะคะ ตั้งแต่คุณแม่สำหรับเด็กแรกเกิดนะคะ แล้วก็เด็กที่เพิ่งกำลังแบบชอบรักการแต่งตัว หรือจะแต่งหน้าค่ะสำหรับทุกอายุเลยค่ะ ก็คือเรามีงานBaby Fair Kids Fair เนี่ยตั้งแต่วันนี้ค่ะ 30 กรกฎาคมถึง 26 กันยาค่ะ กิจกรรมนะคะตัว Baby and Kids Fair เนี่ยเราก็มีแฟชั่นโชว์นะคะ แล้วก็การแสดงให้น้องๆ ได้มาแสดงความสามารถที่บริเวณของ Kids Planet นี้ค่ะ
หนูชื่อไข่มุกค่ะ
หนูชื่อหุยหุยธนสิริทวีอภิรดีมั่นคงค่ะ
หนูอยากเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะคะ มาที่ Kids Planet ค่ะ ที่นี่มีของเล่นเยอะแยะเลยค่ะ สามารถซื้อของได้โซน Kids Planet นะคะ อยู่ที่ชั้น 3 ตรงพารากอนค่ะ
ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 26 กันยายนเลยนะคะ อย่าลืมมาดูกันนะคะ
สวัสดีครับ ผมน้องพีเมียปินพรมนะครับ หรือเจ้ากุมารทองมนตาฟ้าฟื้นครับ
ภคินนันทจรชัย ชื่อเล่นชื่อกายครับ เป็นนักแสดงเด็กนะครับ
น้องชิชาค่ะ เด็กหญิงสศิชยาอยู่สวัสดิ์ก็มีผลงานเพลงซิงเกิลของหนูนะคะ ชื่อเพลงว่า Alpha Girl ก็อยากได้ Squishmallow ค่ะ แล้วก็รองเท้าของ Skechers ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสิริกรนพพัฒน์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อนิ้งค่ะ น้องนิ้งอยากเชิญชวนทุกคนมางาน Baby and Kids Fair ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 26 กันยายนนะคะ
Baby and Kids Fair เย้